เจอร์เมล ชาโลอยากน็อกครอว์ฟอร์ด โดยล่าสุดนั้นเจอร์เมล ชาโล แชมป์โลกหนึ่งเดียวพิกัด 154 ปอนด์ ซึ่งเขาจะมีภารกิจในการขึ้นชกกับทางซาอูล คาเนโล อัลวาเรส แชมป์โลกหนึ่งเดียวในพิกัด 168 ปอนด์ เมื่อดูจากไฟต์นี้แล้ว เหมือนกับว่าชาโลจะดูไม่ฉลาดที่พบกับคาเนโล แต่เขาเองก็มีไหวพริบพอสมควรสำหรับไฟต์ที่จะถึงนี้ ส่วนทางเทอร์เรนซ์ ครอว์ฟอร์ดก็ออกมาท้าทายเจอร์เมล ชาโลอยู่พอสมควร รวมไปถึงทางครอว์ฟอร์ดที่สามารถเอาชนะน็อกเพื่อนของเขาอย่างเออโรสเปนจูเนียร์ได้ โดยทางเจอร์เมล ชาโลได้ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดว่า ผมจะเข้าไปจัดการเขาครอว์ฟอร์ด เมื่อไรก็ได้ที่เขาต้องการ ผมจะเคลียร์ครอว์ฟอร์ดออกไป เจอร์เมล ชาโลกล่าว โดยในช่วงที่ผ่านมาชาโลนั้นชอบเลือกคู่ชกที่เขาอยากชกมากที่สุด นอกจากทางครอว์ฟอร์ดแล้ว เขายังมีอีกหนึ่งนักชกที่รอคอยเขามานาน นั่นก็คือทิมซู นักชกจากออสเตรเลีย ว่าที่แชมป์โลก WBO พิกัด 154 ปอนด์ แต่สำหรับเทอร์เรนซ์ ครอว์ฟอร์ดแล้วเจอร์เมล ชาโลจะยอมไม่ได้ เพราะด้วยสาเหตุที่ทางครอว์ฟอร์ดเอาชนะน็อกเพื่อนสนิทของเขาอย่างเออโรสเปนจูเนียร์นั่นเอง